โอ้โหต้นสังกรณีใบมันของน้าเล็กฮะ ต้นเล็กๆสูงแค่ไม่ถึงฟุตฮะ แต่ดอกดกมากๆเลยฮะนะ ดอกสวยด้วยฮะ ดอกสีโอรสฮะสวยงามมากๆเลย ดูสิฮะ เนี่ยเจอหน้าหนาวอย่างนี้เนี่ย ดอกกำลังเริ่มออกฮะ ก็เป็นไม้ที่ น่าปลูกน่าเลี้ยงนะ ดอกก็สวยงามฮะ สีของเขาจะเริ่มจางนะพอเริ่มแก่ก็จะเริ่มจางนะ ก็ค่อยๆกลายเป็นสีออกขาวๆฮะ นี่ สวยงามกับดอกไม้หน้าหนาวของน้าเล็ก ที่ชื่อว่า สังกรณีใบมันนะ ก็ถือว่าเป็นไม้ที่น่าปลูกนะปลูกง่าย โดยการเพาะเมล็ด ดูมุมไหนก็สวยงามฮะ ดอกก็สวยใบก็สวยนะ อ่ะสำหรับคลิปนี้นะเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ